พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง ข้าพเจ้าเป็นคนบาป สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับคุณผู้ฟังนะครับพี่น้องที่ได้ติดตามรับฟังรายการนี้และมีความห่วงใยต่อพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์ที่ได้ดูแลเด็กๆในโครงการเอาไว้นะครับกว่า 60-70 ชีวิตท่านได้มีส่วนร่วมในการดูแลพันธกิจนี้ด้วยการส่งข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นมาให้กับทางพันธกิจของเรานะครับบางท่านก็ได้ถวายเป็นปัจจัยเข้ามานะครับบางท่านก็ได้ส่งเสื้อผ้าส่งอาหารข้าวสารต่างๆมาให้กับทางพันธกิจของเรานะครับเราได้รับไว้ด้วยความขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับขอองค์พระผู้เป็นเจ้าที่จะทรงโปรดอำนวยพระพรแก่ทุกท่านมากยิ่งยิ่งขึ้นสืบไปนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระธรรมลูกาที่เราจะมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงเรียกสาวกกลุ่มแรกของพระองค์นะครับและวิธีการเรียกสาวกของพระองค์นั้นก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะดูแล้วแปลกสักหน่อยหนึ่งในมุมมองของมนุษย์นะครับเพราะว่าเรารู้ว่าวิธีการขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นวิธีการที่ต้องการอยากจะให้บทเรียนและให้ประสบการณ์กับผู้ที่พระองค์ต้องการอยากจะสอนนั้นได้มองเห็นภาพพระพรที่ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ที่พวกเขาได้เห็นการอัศจรรย์หมายสำคัญนั้นจะเป็นสิ่งที่เปิดประตูให้เขาได้มองเห็นทรัพย์สมบัติหรือสิ่งของที่สำคัญยิ่งที่เป็นเรื่องราวฝ่ายจิตวิญญาณที่พระเจ้าต้องการเปิดประตูใจฝ่ายวิญญาณของเขาให้สัมผัสถึงพระพรของพระเจ้าถึงสิ่งที่พระองค์ต้องการอยากจะสื่อกับเขานะครับซึ่งในเรื่องนี้เราเห็นว่าเปโตร จะว่าไปแล้วเราก็รู้นะครับว่าเขาเป็นชาวประมงมืออาชีพต้องหากินต้องออกไปจับปลาในตอนกลางคืนแต่พอรุ่งเช้าเขากลับเข้าฝั่งแล้วก็หมายความว่าเขาหมดโอกาสที่จะได้ปลาแล้วสำหรับเที่ยวนั้นนะครับเขาล้มเหลวแล้วแต่เมื่อเขาให้พระเยซูใช้เรือของเขาในการสอนประชาชนที่ริมฝั่งทะเลสาบกาลิลีนั้นนะครับพระองค์ก็ได้สั่งให้เขาถอยเรือออกไปที่น้ำลึกแล้วหย่อนอวนลงจับปลาซึ่งแน่นอนว่าความคิดของมนุษย์ความคิดของมืออาชีพแบบเปโตรนั้นก็คงจะเข้าใจและคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้แน่ๆเพราะว่าตอนนี้มันสายแล้วมันสว่างแล้วและคนก็เยอะแยะไม่น่าจะจับได้แน่ๆแต่เขาก็กระทำด้วยความเชื่อในพระเยซูถอยเรือไปแล้วก็จับปลาได้เป็นอันมากจากเหตุการณ์นี้เองเขาจึงสำนึกและเห็นได้ชัดเจนว่าผู้ที่สั่งเขานั้นเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจึงสารภาพความบาปผิดของเขาและยอมตัวในการเป็นผู้รับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้คือเปลี่ยนจากภาพของมืออาชีพในฝ่ายร่างกายฝ่ายเนื้อหนังในการประกอบสัมมาอาชีพในการเป็นชาวประมงเปลี่ยนมาเป็นผู้ที่ติดตามพระเยซูและเป็นผู้ที่จับคนแทนการจับปลานั่นเองนะครับเราจะมาศึกษาเรื่องราวนี้ด้วยกันในพระธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมลูกาบทที่5ข้อ1ถึงข้อ11ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับพระธรรมลูกาบทที่5ข้อ1ถึงข้อ11มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การทรงเรียกสาวกกลุ่มแรก ต่อมาขณะที่พระองค์ทรงยืนอยู่บนฝั่งทะเลสาบเยนเนซาเรต และฝูงชนกำลังเบียดเสียดพระองค์เพื่อฟังพระวจนะของพระเจ้านั้น พระองค์ทอดพระเนตรเห็นเรือสองลำจอดอยู่ที่ริมฝั่งทะเลสาบ แต่ชาวประมงขึ้นจากเรือแล้วและกำลังซักอวนอยู่ พระองค์จึงเสด็จลงเรือลำหนึ่งซึ่งเป็นเรือของซีโมนทรงขอให้เขาถอยออกไปจากฝั่งหน่อยหนึ่ง แล้วพระองค์ประทับลงสอนฝูงชนจากเรือลำนั้น เมื่อพระองค์ตรัสสอนเสร็จแล้วจึงตรัสกับซีโมนว่า จงถอยออกไปที่น้ำลึกแล้วหย่อนอวนลงจับปลา ซีโมนทูลตอบว่าอาจารย์เราทอดอวนมาตลอดทั้งคืนแล้วไม่ได้อะไรเลย แต่ข้าพเจ้าก็จะหย่อนอวนลงตามคำของท่าน เมื่อพวกเขาหย่อนอวนลงแล้วก็จับปลาได้จำนวนมากจนอวนของเขาเริ่มจะปริ พวกเขาจึงทำสัญญาณบอกเพื่อนๆที่อยู่ในเรืออีกลำหนึ่งให้มาช่วย พวกเขาก็มาและได้ปลาเต็มเรือทั้งสองลำจนเรือเพียบ เมื่อซีโมนเปโตรเห็นอย่างนั้นแล้วก็ทรุดตัวลงที่เข่าของพระเยซูทูลว่า นายเจ้าข้าขอท่านไปให้ห่างจากข้าพเจ้าเถิด เพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป เนื่องจากเขากับคนทั้งหลายที่อยู่ด้วยกันประหลาดใจเรื่องปลาที่เขาจับได้นั้น ยากอบและยอนบุตรของเสเบดีซึ่งเป็นเพื่อนร่วมอาชีพกับซีโมนก็ประหลาดใจเหมือนกัน พระเยซูตรัสกับซีโมนว่า อย่ากลัวเลยตั้งแต่นี้ไปท่านจะเป็นผู้จับคน เมื่อนำเรือมาถึงฝั่งแล้วพวกเขาก็สละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและตามพระองค์ไป จบพระธรรมลูกาบทที่5ข้อ1ถึงข้อ11คุณผู้ฟังครับทะเลสาบเยนเนซาเรตก็คือทะเลสาบกาลิลีนะครับ พวกยิวคิดว่าการที่พวกเขามีทะเลสาบกาลิลีนั้นเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจมาก พระเจ้าได้ทรงสร้างทะเลสาบไว้มากมาย และได้ทรงเลือกทะเลสาบเยนเนซาเรตให้แก่พวกยิว ด้วยเหตุนี้ พวกยิวทุกคนจึงมักจะพูดโอ้อวดว่าทะเลสาบเยนเนซาเรตเป็นประตูของสวนเอเดนคือเมืองบรมสุขเกษม แต่แท้ที่จริงแล้วการพูดเช่นนี้เป็นเพียงการแสดงออกถึงความรักในถิ่นกำเนิดของตน และต้องการพูดให้คนอื่นฟังเท่านั้น แต่ว่าสำหรับวันนั้นซึ่งเป็นวันที่พระเยซูทรงปรากฏพระองค์ที่ฝั่งทะเลสาบแห่งนี้ จึงทำให้ทะเลสาบแห่งนี้ได้กลายเป็นเมืองบรมสุขเกษมขึ้นอย่างแท้จริงนั่นก็คือได้กลายเป็นแผ่นดินสวรรค์นั่นเอง เพราะพระเยซูทรงสถิตอยู่ที่นั่นด้วย แม้ว่าทะเลสาบในเวลานั้นมีลมพายุรุนแรงคลื่นก็สูงและชาวประมงซึ่งกำลังออกทะเลอยู่ก็ต้องทำงานหนักตลอดคืนเพราะจับอะไรไม่ได้เลย แต่ในวันนั้นแผ่นดินสวรรค์ได้มาถึงพวกเขาแล้ว คุณผู้ฟังที่รักครับบางครั้งเราเองก็อาจจะล้มเหลวในการทำธุรกิจนะครับแต่จงระลึกเสมอว่าความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับเรานั้นอาจจะกลับกลายมาทำให้เป็นแผ่นดินสวรรค์มาถึงเราก็ได้ ดังนั้นไม่ว่าเราจะอยู่บนภูเขาสูงหรืออยู่ในทุ่งนาที่ไม่ราบรื่นหรืออยู่ในบ้านที่มุงหลังคาด้วยฟางข้าวหรืออยู่ในบ้านเหมือนราชวังหรืออยู่ที่ใดก็ตามนะครับ พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราก็สามารถสถิตอยู่กับเราที่นั่นเพื่อจะได้ให้ที่นั่นกลายเป็นแผ่นดินสวรรค์ได้เช่นเดียวกัน ในพระคัมภีร์บอกว่า มนุษย์เราจะบำรุงชีวิตด้วยอาหารอย่างเดียวก็หาไม่ได้ แต่ต้องบำรุงด้วยพระวจนะของพระเจ้า ถึงแม้ว่าพวกชาวประมงที่ทะเลสาบกาลิลีจะหิวกระหายฝ่ายเนื้อหนังเพราะไม่สามารถจับปลาได้เลยก็ตาม แต่พวกเขากลับได้อาหารแห่งชีวิตในเวลาที่พวกเขาไม่ได้คาดหวังไว้ก่อน นี่จึงเป็นความโปรดปรานอันประเสริฐที่พวกเขาได้รับจากพระเจ้าอย่างแท้จริง เพชรพลอยแห่งแผ่นดินสวรรค์ซึ่งเป็นความต้องการอย่างสูงของนักการศาสนามืออาชีพหรือพวกเฮโรดในเยรูซาเล็มนั้นพวกเขาเหล่านั้นกลับไม่ได้รับ แต่ผู้ที่ได้รับก็คือชาวประมงซึ่งเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงโปรดปราน ดังนั้นการได้รับแผ่นดินสวรรค์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความคิดเห็นแผนการหรือการสร้างขึ้นของมนุษย์ แต่สามารถรับได้โดยความโปรดปรานของพระเจ้าเท่านั้น พระเยซูตรัสกับซีโมนเปโตรว่าจงถอยออกไปที่น้ำลึก หย่อนอวนลงจับปลา นักตีความหมายพระคัมภีร์บางท่านบอกว่าคำว่าที่น้ำลึกนั้นเป็นสัญลักษณ์ของโลกแห่งพระคุณจึงสามารถบอกเป็นในๆว่าเป็นการประกาศตามถนนของซีโมนเพราะธรรมชาติของปลานั้นมักชอบว่ายอยู่บริเวณน้ำตื้นคือใกล้ฝั่งทะเลมากกว่าในน้ำลึก ถ้าพระเยซูทรงประสงค์จะให้สาวกจับปลาได้พระองค์ก็ทรงสามารถทำให้เขาจับปลาในน้ำตื้นได้มากมายด้วยฤทธิ์อำนาจของพระองค์เช่นกัน แต่ที่พระองค์ทรงสั่งให้ออกไปที่น้ำลึกนั้นก็เพื่อจะทรงประทานบทเรียนพิเศษให้กับพวกเขาเพราะปลาตัวใหญ่มักจะว่ายอยู่ในที่น้ำลึกและต้นไม้ใหญ่ก็มักจะอยู่ในป่าลึกบนภูเขาฉันใด พระคุณอันยิ่งใหญ่มักจะมาถึงเราผ่านทางความทุกข์ยากลำบากอันยิ่งใหญ่ด้วยฉันนั้น พระองค์ได้ตรัสสั่งให้เราออกไปยังทะเลแห่งความยากลำบากอันลึกและกว้างใหญ่ เพื่อจะทรงประทานพระคุณอันยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้กับเรา นี่แหละคือรากฐานแห่งพระคุณของพระเจ้าที่มีให้กับเรา กระแสน้ำที่บ้าคลั่งซึ่งเกิดขึ้นจากพายุฝนที่พัดมาครั้งแล้วครั้งเล่าปะทะชีวิตของเรา ซึ่งดูเหมือนว่าจะกลืนกินเรือของเราไป แต่โลกแห่งพระคุณของพระเจ้าที่ได้ทรงสัญญาไว้กับเราที่ฝั่งตรงกันข้ามกับทะเลนี้ก็ได้สร้างความหวังใหม่ขึ้นในหัวใจของเรานี่แหละเป็นทางที่ถูกต้องของคริสเตียน จงถอยออกไปที่น้ำลึก นี่เป็นคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราอย่าได้กลัวกระแสน้ำที่รุนแรงพายุที่พัดอย่างบ้าคลั่งแต่จงถอยออกไปเพราะนี่เป็นคำสั่งขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา พระองค์ผู้ทรงบัญชาชาวประมงที่กาลิลีในขณะนั้นก็ยังทรงบัญชาเราในเรื่องเดียวกันนี้ในปัจจุบันนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวพายุสูงในทะเลลึกที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าเรา แต่จงมองดูโลกแห่งความโปรดปรานซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับทะเลลึกนี้ แล้วหย่อนอวนลงจับปลา พระองค์ทรงเรียกเปโตรเพื่อให้จับคน จงระลึกเสมอว่าพระองค์ผู้ทรงเรียกเปโตรในเวลานั้นก็ทรงเรียกเราในเวลานี้ด้วยเช่นเดียวกันพระองค์ก็ทรงบัญชาเราให้จับปลาในวันนี้และจับคนในวันนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ฝ่ายซีโมนเปโตรเมื่อเห็นดังนั้นก็กราบลงที่พระชานุของพระเยซูทูลว่าพระองค์เจ้าข้าขอเสด็จไปให้ห่างจากข้าพระองค์เถิดเพราะว่าข้าพระองค์เป็นคนบาป คำกล่าวนี้เป็นคำยอมรับอย่างตรงไปตรงมาของเปโตร เมื่อเขาได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของเขาซึ่งได้ถูกฝังอยู่ในความไม่รู้ความอธรรมและความสกปรกมลทิน ในขณะที่เขาได้พบเห็นการอัศจรรย์ที่พระเยซูได้ทรงกระทำ และในวินาทีที่ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ได้เผชิญหน้ากับองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงพระสิริและเต็มไปด้วยฤทธิเดชอันยิ่งใหญ่ก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านได้มองเห็นพระที่นั่งอันสูงและน่าเทิดทูนในนิมิตแล้วจึงได้กล่าวว่าวิบัติแก่ข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าพินาศแล้วเพราะข้าพเจ้าเป็นคนริมฝีปากไม่สะอาดและข้าพเจ้าอยู่ในหมู่ชนชาติที่ริมฝีปากไม่สะอาดเพราะในตาของข้าพเจ้าได้เห็นกษัตริย์คือพระเจ้าจอมโยธา คุณผู้ฟังครับ ในชีวิตของเรา เรามีอะไรที่เป็นความดีความชอบบ้างหรือถ้ามีจงแสดงออกมาให้เห็นเพราะจำเพาะพระพักตร์พระเจ้าแล้วสิ่งเหล่านั้นกลับถูกมองว่าเป็นความอธรรมและเป็นสิ่งไร้ค่า คุณผู้ฟังครับจงแสดงออกถึงความคิดของเราการปฏิบัติของเราและการดำเนินชีวิตทั้งหมดของเราจำเพาะพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพและผู้ทรงพระสิริแล้วเราจะรู้ว่าไม่มีแม้แต่เพียงสิ่งเดียวในชีวิตของเราที่ไม่เป็นความบาปเลย แม้ตัวตนที่แท้จริงของเราเองก็ยังปรากฏเป็นคนบาปเลยนะครับแต่เราเองมักจะตกแต่งตัวเราด้วยความอวดดีและความไม่สุภาพด้วยความมั่นใจในความสามารถของตนทักษะของตนทฤษฎีวิชาการของตนประสบการณ์ของตนความเห็นของตนอำนาจของตนชื่อเสียงของตนตำแหน่งของตนและความสำเร็จของตนมากจนเกินไป ความยโสที่เรามีไม่ได้ปรากฏต่อหน้ามนุษย์เพียงกลุ่มเดียวเท่านั้น แต่ได้ปรากฏจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าด้วยเช่นกัน เราจึงควรตระหนักอยู่เสมอว่าในวินาทีที่เรากำลังโอ้อวดสิ่งที่เป็นตัวตนของเราอยู่นั้นกลับเป็นวินาทีที่เรากำลังมีความทุกข์อย่างที่สุด เราควรจะกราบลงจำเพาะพระพักตร์พระเจ้าและร้องอย่างสุดเสียงเหมือนเปโตรว่าเพราะข้าพระองค์เป็นคนบาป คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายสรุปในพระธรรมลูกาบทที่5ข้อ1ถึงข้อ11เอาไว้มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า เปโตรได้เห็นการอัศจรรย์ ก่อนหน้านี้เขาจับปลาทั้งคืนแต่ไม่ได้อะไรเลย มันเหมือนกับการมั่วทำข้อสอบทุกข้อและได้0คะแนน จริงๆแล้วมันน่าจะมีถูกบ้าง แต่การที่เขาจับปลาไม่ได้เลยนั้นเหมือนกับว่าเขาทำผิดหมดทุกข้อมันแย่จริงๆแล้วก็ตามมาด้วยสิ่งที่ดีเกินจริง เขาจับปลาในเวลากลางวันซึ่งผิดปกติกับวิถีการจับปลาซึ่งต้องจับกันตอนกลางคืนมิหนำซ้ำยังจับได้ปลาเต็ม2ลำเรือนี่มันอะไรกัน จากแห้งแล้งกันดารอย่างที่สุดกลายเป็นอุดมสมบูรณ์อย่างเหลือล้น นี่เป็นกิจการของพระเจ้าอย่างแน่นอน ในทันใดนั้นเปโตรก็สัมผัสได้ว่าพระเจ้าทรงประทับยืนอยู่ใกล้เขาเหลือเกินเขาทรุดตัวลงที่เข่าของพระเยซูแล้วพูดว่า นายเจ้าข้าขอท่านไปให้ห่างจากข้าพเจ้าเถิดเพราะว่าข้าพเจ้าเป็นคนบาป คุณผู้ฟังครับเมื่อพระเจ้าเสด็จมาใกล้คนบาปนั้นการสถิตอยู่ด้วยของพระองค์นำให้เขากล้าสารภาพบาปต่อพระองค์ เมื่อได้เห็นกิจการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเมื่อได้เห็นองค์บริสุทธิ์เสด็จมาอยู่ใกล้ จิตสำนึกจะฟ้องว่าเราเป็นคนบาปและทำให้เรามีความต้องการจะสารภาพบาป วันนี้เราได้เห็นสิ่งใดที่ผิดแปลกไปในชีวิตของเราหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่แย่เกินจริงหรือดีเกินไป จงรับรู้ว่านั่นเป็นกิจการของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรงฤทธิ์ผู้บริสุทธิ์ พระองค์สถิตอยู่กับคุณ ทรงกำลังทำกิจการในชีวิตของคุณพระองค์ไม่ทรงต่อว่าคุณหรือลงโทษคุณตามความบาปของคุณ หากว่าคุณสัมผัสได้ว่าพระองค์ทรงอยู่ใกล้คุณในวันนี้ ขอให้คุณถ่อมใจลงและสารภาพต่อพระองค์เพราะพระองค์ทรงพร้อมที่จะให้อภัยและเรียกให้คุณรับใช้พระองค์เหมือนที่ทรงเรียกเปโตรให้เป็นผู้จับคนแทนการจับปลา คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ดวงใจดวงนี้นั้นมีพระเจ้า ทุกคืนค่ำเช้า ทรงเฝ้าเป็นห่วงกังวล กลัวลูกที่รัก จะไปสู่ความมองมน ทรงยอมสู้ทน เพื่อเรียกให้ลูกกลับมา พระเยซูนั้นทรงเป็นที่รัก ฉันได้ประจักษ์ ความทุกข์อันสุดจะฝืน แม้ว่าจะตายพระองค์สู้ทนกล้ำกลืน ยอมพลีร่างยืนอยู่บนกางเขน โศกา โลหิต พระองค์ทรงไหลอาบร่าง และอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีบาปหนา เขามาเยาะเย้ยพระองค์ต้องหลั่งน้ำตา จนสิ้นชีวา ที่ร่างก็เพื่อไทยเรา ดวงใจดวงนี้ขอมอบไว้ให้ เพื่อความแจ่มใส ไม่หลงกับความมัวเมา ทุกสิ่งทุกอย่าง ควรมอบไว้กับพระเจ้า พระองค์คอยเฝ้า ช่วยเราให้พ้นคอยภัย โลหิต พระองค์ทรงไหลอาบร่าง และอยู่ท่ามกลางผู้คนที่มีบาปหนา เขามาเยาะเย้ยพระองค์ต้องหลั่งน้ำตา จนสิ้นชีวา ที่ร่างก็เพื่อไทยเรา ดวงใจดวงนี้ขอมอบไว้ให้ เพื่อความแจ่มใส ไม่หลงกับความมัวเมา ทุกสิ่งทุกอย่าง ควรมอบไว้กับพระเจ้า พระองค์คอยเฝ้าช่วยเราให้พ้นคอยภัย